สวัสดีค่ะ
เอาไหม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 ขูดไปยังขูดเอาไหม
สวัสดีทุกท่านค่ะ
เจ้าเจ้าบุญไปย่างออกมาจากหนึ่งสองสาม
ยังไม่ได้พูดกันเออ
คลิปเดียวเด้อตั้งใจเด้อ
เออไปไป
one two three
โอ้
โอ้เบียร์นี่สา
ย คืองามแท้ปาดพุ่งก็ออก
โอ้ยเบิ่งสิล่ะ ป้า หน้ากะขาว
โอ้ด่ากันไง
เออป้าดแก้มกระแดงคุณน่ะ
หัวหน้าแก้มกัน
คันคันว่าสวยอีหลีอุ้งอิงก็มาหุ่มหรอก
แล้ว
เออ
นี่ไม่แม่ป่ากับพ่อหุ่มหรอก
ก็จะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ป้า
เอาแบบสนิทละอย่าอัดหลายหลายคลิปเดียวน่ะ
แม่ป้า
มาหาทายคลิปน้องที่ฉันนี่
ถ่ายคลิปติ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในเปียง
ยูทูบเบอร์ไม่ติ
น้องหญิงมาแล้วนะคะ
เจ้าเฝ้าลงคลิปเลี้ยวก้อนหมูนั่นแนวคนสีเวิงหลายนั่นอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าถ่ายคลิปหมูส่วนสิครบแปดนาที
ลงคลิปเลี้ยวก่อนเขาสิเบิ่ง
จะเยียวอะไรดี
เขาบ่ทันได้ลง
จะเยียวอะไรดี
เออเขาบ่ทันได้ลงเขาได้ลงก่อน
เออเขาบอกกันได้ไหมวะ
ก็บอกอยู่นี่เด้
โอ้ยสงสารยูทูบเบอร์ใหม่แน่
อย่าเฝ้าถ่ายอย่าเฝ้าถ่ายลงคลิปก่อน
พี่วันดีเร็วๆเพื่อนยีลงก่อน
เออ
พร้อมกันตัวเนาะห้าสี่สามสองตัวเนาะ
เอาไหมทุกคนลบลบลบดิ
เอา
เอาผู้ใดลงก่อนได้เปรียบบ่
อ๋อพี่ฮอนดี้สวัสดีค่ะ
ลงแล้วเปล่าลงแล้วนี่แหละแล้วเปล่าแท็กแฮชแท็กอุงอิงแฮชแท็กอุง
ลงลงเร็วเร็ว
เร็ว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 
อิงอย่างเดียว
บอกบอกว่าแท็กเดี๋ยวให้รับเป็นเพื่อนด้วย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้แมนแฮชแท็กแฮชแท็ก
อยู่ข้าง
แท็กแท็ก
ได้ได้เจ้าหน้าที่เหรอครับ
อันแปดนาทีแล้วเดี๋ยวก็
โอ้เขาได้แปดนาทีเครื่องแล้วจ้า
อุ๊ย
ลบออกเอาไหมครับ
โอ้ลบลบลบจะสั่นลบลบ
จะเป็นการเอาเปรียบกัน มันต้องจับมือกันนะ
พี่ฮอตดี้มันมีที่เสียบปลั๊กไหมล่ะ
เริ่มพร้อมกัน ไม่มีครับ ไม่เป็นไร
ไปเข้าไปยังยังหาหมองแต่งหน้าไป
ไม่เป็นไรหรอกเพราะถ้าเดี๋ยวเขาไปเบิ่งอยู่ มีหลังคา
ว่าว่าแต่หมองนี้เป็นหมองแต่งหน้าเฮาเดะนี่
นึกว่ามองนีไหม
ว่าแต่หม้องนี้เป็นหม้องแต่งหน้าเฮาเดะนี่
เห็นจอด เห็นจอดเทียบ
เออ
กับเกือบมันเขาไปหนีที่แรกเนี่ย
นึกว่าใช่นะ
ตอนแรกจะเขาไม่ปูสายไปได้แรกมึงเขาเจะอยู่มึงเขาเจะมาอยู่อันมองก็สารเขาเจะ
อ๋อ
นี่ไง
เรา
เราไม่มีห่ม
เราไม่มีห่มนะ
ช่างปันปันคือตีจัวตีจัวด้านหน้าเลยนะคะ
ห่มตรงไหนล่ะ ห่มห่มนี้เขาก็กางนอนแล้วอะ
ดีกว่านะ
ไม่ได้โทรบอกยายกุ้งมากางเต็นท์ให้
แล้วเราก็ในที่มีหลังคาแต่ว่าเต็นหลังในที่บ่มี
ยายกุ้งมากางเต็นท์แน่
เต็นท์
นึกว่ามองนั้นน่ะเป็นห้องแอร์สำหรับนักแสดงตกใจ
แม่นครับ บ่แม่น ไอ้เขาไปแล้ว
มันเป็นห้องหยังอ่ะ
เป็นหม่องอยู่ก็เจ้า
ให้ฮอตดีคิดก่อนหนู
อ๋อ
โป๊ะบักคัก
สวัสดีค่ะ
โอ๊ย
โอ้คันลูกไหวต้องมีตังค์ให้รถ
โอ๊ย
มารยาทไทยไหม
เห็นข้อความหมอนยิงตื่นบ่ทันแท้
เอาผู้ไม่ประสงค์ออกนามมาอีกแล้ว
มาอีกแล
ผู้ไม่ประสงค์ออกน้าม
วปาด
เจ็ดแปดเก้าผู้ไม่ประสงค์ออกนามเอาฝากให้ยีหลามาหอดกัน เอาก่อนเลย
ปา ด
เขาขายที่ได้เอา อันนี้ต้องไม่พอกินเขาเนี่ย
จักแล้วปกติบอกว่าใส่เงินสดเนาะขันกดเงินสดมานี่แสดงว่าต้องให้ลูกเด้
จุงเลยบอกกิน เป็นเป็นคักเนาะว่าหันดีไหมถอนสายบัวไหมถอนสายบัว
หวานหวานขึ้นทุกมือ
ต้องต้อง
ไฮไลท์ยอดไลท์ได้จ้ะ
เดี๋ยวต้องไขว้ขานำติล่ะ
พี่เริ่มสงสัยแล้วแล้วหวานขึ้นทุกมือ
พี่ฮอตดี้ไฮไลท์ยอดไลท์ได้จ้ะบ่เสียจุกจักพันเบิงอีหลาที่ยอดหลายๆเลย
เอาเออนั่นเอาลองหย่อนงานได้ล่ะ
มันสิขึ้นบ่ล่ะ ถอนสายบัว
ให้หลายเพิ่นถอนสายบัวเลิกเด้
เสียนุ่นถอนสายบัว
คันให้หมื่นหนึงนี่แบบจูพื้นเลย
มันต้องมันต้องช่องวันปันบอกว่า FC ขอบตาดำน้องอุ๋งอิงถ้า
มาครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่สดๆครับอยู่ติดกับไทยวัสดุ
ถึงแสน sub ก่อนสิ้นเดือน
นะครับบ้านฉาง
โอ้
มีรางวัลใหญ่
ครับ
โอ้ตายตายตาย
โอ้
ไปแม่ไปปะนี่เจ้าต้องให้เด้
ต้องหมื่นหนึงแล้วนี่คันย่อป่ะนี่ต้องหมื่นแล้วมามาเจ้ามา
มันเป็นหมื่นได้เป็นแสนพอดีว่าหัน
เวลาเอิ้นพ่อฮอดดีหรือเอิ้นจังได
ต้องต่ำ
เอาสิ เอาแหวนก่อนแหวนจำ
พอหัน
พ่อฮอด
ไว้ก่อน
เอาเอาแหวนมาจำไว้ก่อน
ดีโอ้ย
ฮะโอ้ยของฟังคนไปเอา
สถานที่พี่น้องไม่
แหวน
เดี๋ยว
เพื่อนนั่นล่ะ
ต้องย่านฝนครับนี่
มันสิลึบนะมันลึบมันจะอายคน
อยู่ในโดมอย่างดี
อ่าสโลปสไลด์เลย
มาเด้อ
มีมีโดมทั้งผู้ชม
มีโดมทั้งนักดนตรี
ยืนสามชั่วโมงสามชั่วโมง
เวลาอยากขี่บ่
ขอโทษ
เวลาอยากขี่นั่นบ่นั่นนั่นนั่น
แต่ขนาดเขาเรียนกลางเดือนเขาก็เรียนพามาแล้วอันบ่
เวลาอยากขี้อยู่เดี๋ยวลงอ่า
กี่ไปย่านนี่ยังวะติ
ยืนร้องเพลงว่าเมื่อยซ้ำนางเอาเล่นไปเดี๋ยวลุกแล้วก็ไปนั่ง
อันนี้คือเต็มที่เลยจ้ะ ก่อนจะ ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายกัน
ปวดหัวเข่า
เพราะว่า
นี่ปอตะพ่อเนี่ย
วันพระ
โอ้มื้อนี้วันพระ
มองเศร้า ทางฝั่งคุณ
วันนี้วันพระใหญ่
วันครูครูกับเมา วันตำรวจตำรวจกับเมา
แมน
วันพระพระเมาบ่ได้บ่
วันพระ อุ๊ย
เป็นไว้จักมือเนี่ยพอเครื่องเดือนเมาเจียหนึ่งเครื่องเดือนเมาเจียหนึ่ง
เป็นไว้ให้พระนะ
ดิจงไว้กับวันเด็กกับวันพระซะเนาะ
เออไม่จะวันเด็กกับวันพระ
เออ
เออ
จ้ะ
วันวันเด็ก
วันผู้สูงอายุกับจ้องไว้อยู่จ้ะ
วันแม่ก็เมา
มาหอดมันเนี่ย
รับบอก หายเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ
เอาผู้ใดสิลงคลิปก่อน
เอางานเข้าไม่แล้วดิ
อ้าว อ้าว
ที่แรกว่าคิวหลุดไปแม่นบ่
เออ
งานเข้าไม่แล้ว
พอนนท์ก็เลยจ้างเลย
ก็เลยถามว่าพ่อโจเพิ่นให้ไปเรียนไสมื้ออื่นแม่นบ่
เออ
จังได๋ตื่นพอดี
วัน
ไป
แล้วก็สิได้กลับบ้าน
ตกใจ ช็อตฟีลมาก
ได้กลับพอดีติ
อุ๋งอิ๋งช็อตฟีล
เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว
อุ๋งอิ๋งช็อตฟีลมากเลย
พ่อตื่นพอดีจังหวะ
กำลังจ่องอยู่งัดเนี่ย
อ๋ออีกมีอีกมื้อหนึงวันที่เท่าไหร่
ยี่
ยี่สิบห้า
ห้ายี่หก
ยี่สิบห้า
ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
พอดีแล้วพ่อก็อยู่กรุงเทพหาซื้อสิ่งซื้อของ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
พ่อนนท์
แล้วยัง
ก็ตัวใหญ่
อุ๊ย
มายี่สิบห้า
แต่ว่าถึงว่าตัวใหญ่ปานใดก็มีแต่หัวใจดวงน้อยๆคือเก่านั่นล่ะ
เนี
อุ๊ย มื้อนี้เวที่ต่ำเนาะ
ย
มื้อนี้เวทีต่ำเนาะ
หัวใจดวงลอยไปทางใด
ให้แม่บีเอ๊
มื้อนี้
แม่นบ่
โอ๊ย จักแม่นหวานคัก
ะ
เอ้ยหวาน
โอ๊ย
หวานแล้วหวานแล้ว
หมด หมด หมดขึ้นหมดแล้วน่ะ
หมดหยังมีแต่น้ำเลย
หมดหมดตอมความหวาน
มีแต่น้ำบักจับ
หมดมันมาเจาะความรักเน่าๆนั่นน่ะเอ้
ของมันเบาจูฟังเนี่ย
ย
มันมีแต่สิเกี่ยวหัวใจพอลง
ล่ะเบา เด็กน้อยแล่นหนีเลย
หืม
ฮะ
อิหยังนะ
ไม่ก็
เขาย่างหนีอะ
มันสิเกี่ยวหัวใจพอลง
มีแต่สิเกี่ยวหัวใจพ่อลง
เกี่ยวหัวใจพอลงดีเลย
แล้วมันสอดของอหย่างกับว่าหมดวะ
มันหวานไง
หวานไง
มันหวานอยู่แต่ว่าหลาเว้าอีหยังว่าหันว่ามันสิเกี่ยวหัวใจแล้วไม่เกี่ยวอหยังกับหวาน
หมด อ้าว
เออ เด็กน้อยกับละมือเบาคือกันไปเลย
เออ
นอนมายิ้ม
กีฬาบ้านคืน
นอนมายิ้ม
เฮ็ดจังไดเนาะสิ
ครับ อันนี้ก็เกือบ ไปขายเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวพี่น้องกลับมาเขาได้เอาโต๊ะมาบ่
มีมีโต๊ะอยู่ท้ายรถพ่อไปรถ
อืม
โต๊ะเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้อยู่ท้ายรถพ่อไปรถ
เขาเจ้าบ่มีร่มให้เราติ
อยากกินกาแฟสั่งให้น้ำหน่อยดิพ่อเอกเอาบ่ล่ะมาถามพ่อเอกเนี่ยกาแฟดำปะ
ใช่ก็ได้ลูกออกได้ เนี่ยครับโอ้ทีมพอหักมาฮอดแล้ว
สวัสดีครับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
พ่อเอกกาแฟดำปะ
น้ำดากล่ะ
เอาบ่
เอา
เลย
อย่างอย่างน้ำ
กำลังสั่งกันเนี่ย
ทักในเพจเมื่อกี้
เวลาออกก่อน
กำลังหาทำนี้
ในไลฟ์สด
ไอ้เสีย
ค่ะ
ที่บ้าน
พ่อวรชาติ
น้องแต่ที่บ้านผมขึ้นนี่
ครับ นึกว่าตรงนี้เป็นที่แต่งหน้าของ ศิลปิน
มุมนี้ก็ได้เอาโต๊ะมาวาง
ไม่ใช่
เอาตัวมาวางแล้วเอาเสือปู
ว้าย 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 ทำอะไรอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ็ดหยังกัน
ทำอะไร
เอ้ยบ่ส่งกันแฮงว่าซั่นเอ้าโอ้ยพุ่นอะ
อุ๊ย ช็อตเด็ดว่าหันบ่เห็นซ้ำแหมเขากอดคอกันนำแหม
บ่ทันเลยช็อตเด็ด หนูหนู
ป๊าด ป๊าด ว่าหาดพลาดช็อตเด็ดแรง
เดี๋ยววางแผงอยู่แถวนี้
ปากหมดปักหมดคุณยายแหม่ปักหมดปักหมด
ปักหมุดค่ะ
ปักหมดตอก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 เสาเข็มเลย
ยีบสนั่น
ผู้ใหญ่แหม
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
อืม
ไม่เขาเขารุ่นรุ่นเดียวกัน <laughs> เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันมันก็หยอกกันที่มือ
เอ้ ยมันดีดีสิ
เอ้ยยาเลียนแบบ
เอ้ย มาใส่คำที่นี่พ่อพ่อไปนอนใส่
เต็มเต็ม
ฮะ เดี๋ยวไปนอนริมหาดอีหลีติพ่อ
เอ้ยริมหาด
แล้วคือบ่ไปนอนอยู่ห้อง
บัว
รู้สึกยังไง
โอ้ยสาราวัดจ้างดี
สุดหลาย
สาราวัด
ศาลาวัดอย่างดี
ห้องน้ำจ้างดีเลย
ไอ้ศูนย์
ทอกันปั๊บเลยบอกอิง
อยากคืนนั่นนี่
ร้องว่าล่ะ
เอาหมุนแล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ร้องว่าล่ะ ไปวะเจ้าย่านมาความสูง
หาสั้นได้นั่น
บ่กล้าขึ้น
จุดสูงสุดมันเลยตึกหาสั้นหมดได้นั่น
นายคิดแล้ว พูดอะไรไหม
ฮะตึกหาสั้นหมดได้หรอ
ทิ้งซ่าสวัสดี
บ่ต่ำกว่าตึกหาสั้นได้นั่นนะหาหกสั้นหมดมั้ง
อุ๊ย มีอันนั้นด้วยอะ
สาบานไม่หลายอยู่
จุดที่สูงสุดน่าจะเป็นจุด
สาบานไม่หลาย
เดี๋ยว
ที่
มีอันนั้นนำแหม อัน อันดีดขึ้นไปน่ะแหม
เอาละครับมือนี้ก็เป็นมือที่เป็นมินิคอนเสิร์ต
มาครับพี่น้องมาฮอดกัน
พอกันไหม
อุดหนุนเสี่ยวอิงได้เลย
ปักหมุดแล้วค่ะ
พอกันไหมอาทิตย์หน้า
ปักหมุดแล้วค่ะ ปักหมุดขายเสื้อแล้วค่ะ
น้องวิงครับ
กินครับ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อุ๋งอิงรอพ่อพ่อแม่แม่ FC อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ข้างไทยวัสดุครับ ตรงขับรถบริษัทไลฟ์สไตล์
หญิง
คลิปนี้ฝากพี่น้องตรงนี้ครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อายุ
เอ่อลูกพ่อได้มาไล่มาให้ไหม
อ๋อ
มันมันมัน
อ๋
ค่ะพ่อ
ชอบผม
อ
เอานะ
ตอนไปที่บ้านมาไม่เจอเจอแต่ป้าวันจะไปเจอที่ LG LG
LG ปลวกแดง
ที่พัทยา ที่ไปก็จะไปเรียกซื้อที่ LG มาเนี่ยซื้อซื้อซื้อมาเจ็ดตัว
ไม่ตกหรอก
เจ็ดสี
นี่ไงเราได้โต๊ะแต่งหน้าแล้ว
ตัวเดี๋ยว
เออ พอดี
ไม่ตกไม่ตก วันนี้อุ้งอิงบอกว่าไม่ตก
ขับมา
วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ
ไม่อันนี้เราขายเสื้อเฉยๆเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวเราไปหาแต่ง
วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ มาได้เลยนะจ๊ะ
เพราะว่าเราแต่งตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs>
ที่แรกนึกว่าแต่หมองนั้นนั่นหมองเขาเฮ็ดไว้แต่งเด้ เข้าไปเบิ่งในเอ้ามันเป็นเวทีตัวนี้ก็เลยว่า
เออ
นึกว่าแต่เวทีมันอยู่ในซุ้มไงทีแรก
โอเคค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าฝากช่องแองจี้ ช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งลำเพลิน OFFlCAL ด้วยนะคะ
เขาทำบูชิด
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แองจี้แล้วก็น้องอิ๋งแล้วก็ทีมงานรถตู้ด้วยนะคะสวัสดีจ้า
หลังคาแล้ว กินข้าวแล้วบ่ล่ะ กินข้าวแล้วบ่เอาพี่น้อง.